ค่าตอบแทนเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับรวมๆทุกอย่าง
เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วกันลงแบบแป๊บหนึ่งก็ประมาณ
ดีว่ะ
<laughs> อย่างน้อยๆอ่ะคือประมาณ
ช่วง training เหนื่อยแล้วก็ยากไหมครับ
โหยากดิยาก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 
ผู้หญิงเนี่ยมาเป็น Field Engineer ได้ไหม
จริงๆอ่ะตอนนี้เขาก็รับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย โครงการ Lead Field Engineer ครับ Baker ก็คือเหมือนว่าเป็นโครงการที่แบบรับเด็กจบใหม่มา แล้วก็มีขั้นตอนอยู่ว่า Field Engineer 1 2 3ทำอะไรบ้าง ตามที่เขาวางแผนไว้อะครับ หลักๆก็คือ Level 1 อยู่ Workshop Level 2 ลง Field Operation Offshore หรือ Onshore Level 3 ก็ให้ไปเรียนรู้งานเกี่ยวกับทางฝั่ง Town ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับบริษัทService Partner อื่นๆ เพราะว่า Field Engineer ของ Baker ครับมันจะมีเรียนในส่วนของบริหารด้วย ครับใช่ใช่ FE3 อะครับ Level 3ก็คือ Level ถัดไปก็คือเขาจะให้เรียนเกี่ยวกับการสั่งของออเดอร์ของหรือการ manage ให้คนลงทะเลพอจบ FE3 ก็จะเป็น General General ก็ประมาณว่าทำทุกอย่างได้หมด ยันอยู่ส่วน Workshop ส่วน Field Operation หรือว่าส่วนของทาง Coordinator ครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเราอยากไปทำส่วนไหน หลังจาก Gen นะครับเราก็จะ break out ได้ว่าเราอยากไปทำส่วน Workshop ส่วน Field อยากเป็น Field ต่อก็ได้ หรือว่าอยากไปทำที่ออฟฟิศเลยก็ได้ ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากกว่าครับ
ขั้นตอนการสมัครเป็นยังไงบ้างครับ มีกี่ interview แล้วก็มีรอบทดสอบ รอบ test อะไรแบบนี้ไหมครับ
เปิดรับสมัครแบบผ่านเว็บไซต์ปกติเนี่ยนะฮะ รับเข้ามาปุ๊บ ก็มีสัมภาษณ์รอบแรกก็คือสัมภาษณ์ทาง virtual ปีผมอาจจะเป็นโควิดมีโควิดอยู่ ก็เลยแบบว่าเป็น virtual หมด ก็รอบแรกปุ๊บ ก็จะมีรอบสุดท้ายก็จะประกาศ final candidate นะครับ ก็จะมา 8 คน 9 คน มีสัมภาษณ์ มีทำกิจกรรมกลุ่ม มีเขาเรียกว่าอะไรนะ technical skill บ้างอย่างเงี้ยครับ ตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 4 โมง แต่รู้สึกว่าปีหลังๆเนี่ยเขาจะให้แบบว่าไปที่ที่ที่หนึ่งละ ให้ทำกิจกรรมด้วยกันเป็นแบบเวิร์กช็อปอะไรมากกว่าครับ ก็จะมีการประเมินเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกับคนอื่น การ communication skill หรือว่า technical skill ต่างๆครับ
เขามีแบบโทรครั้งแรกเป็นแบบ phone screening ด้วยใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าเข้าใจว่าปีผมอาจจะไม่มี phone screening แต่รู้สึกว่าปีรุ่นน้องมีผมก็เลยไม่แน่ใจ แต่รู้สึกว่ารอบแรกอ่ะเขามีแบบว่าตอนที่ผมเจอนะ มันจะมีแบบว่าคำถามอ่ะทางผู้สัมภาษณ์อ่ะเขาเซตไว้แล้วในระบบใช่ไหม แล้วเหมือนว่าเราเปิดมาปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาเลยเป็นคำถามภาษาอังกฤษ แล้วเขาให้เวลาอ่านอ่ะ30 วินาที เหมือนคล้ายๆเป็น robot อ่ะ แต่ว่าคือคนที่แบบให้ผู้ให้สัมภาษณ์อ่ะเขาก็จะมาเช็คตอนหลังเหมือนเราสัมภาษณ์กับคอมพิวเตอร์ประมาณนั้นอ่ะเออใช่ใช่ให้ดูคำถามประมาณ 30 วิอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เราตอบภายใน1 นาที ก็อันนี้คือรอบแรกมันก็ประมาณ5หรือ10คำถามประมาณเนี้ยครับแล้วแต่รุ่นนะแล้วรุ่นผมอาจจะอย่างนี้แต่ไม่รู้ว่ารุ่นน้องเป็นยังไงก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่รอบสุดท้ายอะครับเหมือนกันคล้ายๆกันสัมภาษณ์รอบที่2ก็มีสัมภาษณ์เดี่ยวบ้าง ก็เรื่องทั่วไปอะครับเหมือนที่เราสัมภาษณ์บริษัททั่วไป แล้วก็มีกิจกรรมกลุ่มกับเพื่อนด้วยครับก็มีวัด technical skill ต่างๆ วัดว่าเราพร้อมขนาดไหนอาจจะมีวัดทางเชิงเคมีเครื่องกลอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ก็อาจจะไม่ได้ยากอะไรมากครับเหมือนพื้นฐานวิศวกรรมมากกว่าครับ
คิดว่ารุ่นน้องที่อยากสมัครโครงการนะครับ ควรมี requirement ทางวุฒิที่จบมาทางมหาลัย หรือว่าทางเกรดเฉลี่ย
ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างตอนที่สมัคร Baker ครับก็เขาก็ไม่ได้ require ว่าต้องจบวิศวกรรมครับเขาเปิดวิทยาศาสตร์ด้วยรู้สึกว่าวิศวกรรมหรือวิทยาศาสตร์นะครับสาขาอะไรก็ได้ ส่วนเกรดผมรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ require minimum นะครับคิดว่าน่าจะแบบว่าเข้าได้เลยหมายถึงว่าเข้ามาสมัครได้เลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีอะไรอีกนะที่ถามเอามหาลัยไม่ได้แบบดูอะไรเลยครับก็น้องๆที่เข้ามาค่อนข้างที่จะ mix มากๆ หลายๆ มหาลัยยกตัวอย่างก็มีจากจุฬามี SIT ธรรมศาสตร์นะครับ มีเกษตรศาสตร์ มีลาดกระบัง มีบางมดใช่ใช่มีมอขอนแก่นมาด้วยแผนกผมเองคือเขาไม่ได้ดูมหาลัย แล้วก็ไม่ได้ดูเกรด ไม่ได้ดูสาขาเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่เขาดูแบบ personal ของเราว่าเออเรามีการทำงานยังไงบ้าง มี attitude ยังไงบ้างอย่างนี้ในการทำงานครับเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญตรงนี้มากกว่า ส่วนเรื่องอื่น ๆ วิชาการนี้ครับเขาคิดว่าเข้ามา Service Partner ส่วนใหญ่ก็คือ train ใหม่หมดอยู่แล้วเขาก็เลยไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบว่าต้องเก่งขนาดนั้นอย่างเงี้ย
แล้วเราเลือกได้ไหมครับว่า Product Line ที่เราอยากเข้าเนี่ยมี Product Line อะไรบ้าง
จริง ๆ ไม่ได้นะ ของ Baker ขึ้นอยู่กับว่า Product Line ไหนอะจะเลือกเรา เราอาจจะเลือกได้ก็ต่อเมื่อ 2 Product Line เขาเลือกเราพร้อมกัน Candidate จะเป็นคนเลือก ของในไทยๆเนาะของผมก่อนละกันก็คือ CWI ครับ ก็ย่อมาจาก Completion and Wellbore Intervention แผนกที่ 2 ก็ที่เจอก็ Drilling Fluid เป็น Mud Engineer แล้วก็ Product Line Pressure Pumping Pressure Pumping ก็จะมี Sub Product Line Cementing Coil Tubing อย่างเงี้ยครับ แต่ Coil Tubing ก็จะไม่มีในไทยเท่าไหร่ ก็จะเป็นพวก Cementing มากกว่าครับ อ๋อมี Artificial Lift Artificial Lift เนี่ยจะอยู่ที่ชลบุรี ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ESP เนาะ Workshop อยู่ชลบุรี Product Line อื่นอ่ะอยู่ที่สงขลาหมดเลย ย้อนกลับมา Completion Completion ของผมใช้ gas lift เนาะแต่ของเขาจะใช้ตัวปั๊มอะครับ เป็นปั๊มไฟฟ้า ปั๊มให้น้ำมันขึ้นมาบน surface ในไทยก็จะมีหลักๆก็ 4 Product Line ครับที่เรา
เอ้พี่หาโอกาสนี้ได้ยังไงครับแบบมีเพื่อนส่งให้หรือว่าแบบเจอเองหรือว่าอะไรครับ
ไม่มีนะครับ ก็คือจริงๆอ่ะผมอ่ะเรียนจบเลยแล้วก็ทำงานแถวแถวโรงกลั่นแถวระยองอย่างเงี้ยเนาะค่อนข้างที่รู้สึกว่าเบื่อมากกว่า แล้วก็เลยอยากหา opportunity ที่จะ work offshore แล้วตอนนั้นอ่ะความรู้ offshore คือศูนย์แทบจะไม่รู้เลยว่าสายอะไรเป็นอะไร ก็พยายามหาอากูอะ Google เปิดดูว่าเออมันมี oil service แล้วก็มี oil company เนาะก็ตอนนั้นก็พูดตรงๆก็สมัครหมดเลยอ่ะพอดีว่าได้ Baker ก็เข้ามาอยู่ Baker ใช่ มีรุ่นพี่บ้างแต่เราก็ไม่ได้แบบว่ารู้จักแบบจะถามอะไรอย่างงี้เนาะ
หลังจากที่เข้าได้แล้วเนี่ยมีขั้นตอน training มีโปรแกรมไป rig อะไรยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
จริงๆมันคล้ายๆกันเกือบทุกแผนกเนาะแต่ก็มันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว ผมจะพูดในแผนกผมแล้วกัน ของแผนกผมอะครับเข้ามาปุ๊บจะมีในส่วนของเวิร์กช็อปก็ปีแรกๆอะครับอยู่เวิร์กช็อปเรียนรู้จาก tool เตรียม tool ต่างๆเงี้ยครับให้ได้ประมาณ 3-4 เดือนแรก รู้ว่า tool ยังไงรู้เกี่ยวกับเรื่อง safety ต่างๆอะครับหลักสำคัญเลย เขาก็จะมี ส่งไป train ที่ศูนย์ train ซึ่งศูนย์ train นะครับ Baker ก็จะอยู่มี 2 ประเทศครับ มีที่อเมริกากับที่ดูไบ ตอนนั้นผมก็ได้ไป train ที่ดูไบ ตามหลักอะครับ ก็ตาม compliance ของบริษัทก็คือว่า Field Engineer เนาะก็ต้องไป train ที่ศูนย์ train เจออาจารย์อะไรเงี้ยครับ ก่อนที่จะเป็นตัวจริงได้ แล้วแต่ Product Line บาง Product Line ก็ไป train ที่อเมริกา กลับมาปุ๊บก็ลงมาเป็น trainee หลังจากนั้นก็ขอ break out ได้
อธิบายคำว่า break out ให้หน่อยได้ไหมครับ
Break out ใช่ป่ะ break out เหมือนแบบว่าผมเป็น trainee อย่างเงี้ย แล้วก็เมื่อไหร่ที่ผมจะไปเป็นตัวจริงได้ หรือว่าผมเป็น field personnel ตัวจริงได้อย่างเงี้ย จุดตรงเนี้ยที่มันคาบเกี่ยวเราจะเรียกว่า break out ก็คือการที่ทำให้ทาง field hand หรือว่า field personnel อ่ะเขาเห็นว่าเราอ่ะสามารถทำได้ เขาเห็นว่าเราอ่ะไม่สามารถที่ต้องมี senior engineer อยู่ข้างๆเรา เราก็สามารถ run เองได้ เราก็สามารถทำงานเองได้อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีจาก field engineer 1 break out ไป field engineer 2 ก็คือเหมือนเราผ่าน competency ของ level 1 แล้ว
Product Line ไหนได้ไปอเมริกาละ
เข้าใจว่าคอร์สของทางฝั่ง mud engineer ส่วนใหญ่อยู่อเมริกาเยอะ แต่ก็เห็นน้องบางคนก็ไปดูไบ ทางแผนกผมส่วนใหญ่ไปดูไบครับ แล้วก็น้อง pressure pumping ก็คิดว่าดูไบเหมือนกันครับ
โดยเฉลี่ยนี้ได้ไป train กี่ครั้งต่อปี แล้วก็ train ครั้งหนึ่งนี่ยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
ขึ้นอยู่กับแผนกนะ ของผมอะครับแผนกผมมันจะมีคอร์สรวมเลย CWI ก็คือเรียน basic ของ completion แล้วก็ wellbore intervention ก็จะประมาณ 5 สัปดาห์ครับ แต่ถ้าแผนกเช่น wireline ในไทยไม่มีเนาะ wireline มันจะ train ประมาณ 3 เดือนอย่างเงี้ยครับ pressure pumping ของ cementing อะครับก็ 2 เดือน ก็หลักๆก็จะอยู่ประมาณ 1-2 เดือนนะครับคอร์สหลัก แต่ก็จะมีคอร์สย่อยๆ ขึ้นอยู่กับ sub product line อื่นอีกอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นอาจจะเป็นคอร์สเล็กๆ1 week 2 week อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าคอร์สใหญ่ๆ แบบว่า break out ก็เดือนถึง 2 เดือน
คิดว่าโปรแกรม Lead Field Engineer เนี่ยเหมาะกับน้องๆที่มี personality แบบไหน หรือว่ามีความชอบแบบไหนบ้างครับ
เหมาะกับน้องๆที่อยากลองมา offshore เนาะมันเหมือนเป็น opportunity ดีๆ อย่างหนึ่งก็คือว่าปกติอะงาน offshore อะครับ มันค่อนข้างที่จะเปิดรับคนที่ไม่มีประสบการณ์น้อย Field Engineer เนี่ยเป็นโอกาสที่ว่าให้น้องๆลองสมัคร แล้วก็ถ้าได้มาก็แบบว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่มันในทีม Oil Field เนาะซึ่งถ้ามาของ Baker Hughes อะครับค่อนข้างที่จะดีนิดนึงตรงที่ว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรค่อนข้างที่จะเยอะตั้งแต่ workshop แล้วก็ทางฝั่ง rig ฝั่ง Field Operation แล้วก็ทางฝั่ง Management ด้วยครับ ฝากถึงน้องๆที่สนใจเกี่ยวกับ Oil Field เนาะ Field Engineer ไม่ว่าบริษัทไหนก็ตามก็เปิดรับคนที่ไม่มีประสบการณ์แบบเรียนจบใหม่ๆมาแล้วก็สมัคร
จะไม่ recommend Lead Field Engineer โปรแกรมนี้ให้กับน้องๆที่แบบเป็นคนประเภทไหนบ้าง
Lead Field Engineer ก็คือว่าค่อนข้างที่จะ require คนที่มีความ leadership ตามชื่อโปรแกรมเลยก็คือ lead น้องที่ไม่ชอบการเป็นผู้นำอาจจะไม่ใช่ที่ที่น้องต้องการอย่างนี้มากกว่า เพราะว่าเหมือนถ้าน้องมาในโปรแกรมเนี้ยน้องจะต้อง lead หลาย ๆ อย่าง ทั้งในเรื่องของ workshop หรือว่าเรื่อง field เนาะน้องก็ต้องแบบพยายามมากยิ่งขึ้นที่จะแบบว่า break out
แล้วก็ต้องชอบงานที่เป็นสไตล์ลุยนิดนึง ไม่ใช่งานออฟฟิศ
ใช่ครับ
เราก็ต้องชอบทำงานแบบนอกชายฝั่งอยู่ไกลจากบ้านด้วยนะเพราะมันก็เลิกไม่ได้ใช่แล้วมันก็เดินทางเยอะด้วยใช่ไหมครับ
Field Engineer หลายๆคนนะครับที่ว่าต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ก็น่าจะเหมือนทุกบริษัทของ Oil Service อะครับเอออีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ leadership อะเนาะก็คนที่ไม่ชอบเกี่ยวกับการเดินทางอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีกับน้องเพราะหนึ่งละคือต่อให้น้องทำงานในไทยเนี่ยน้องก็ต้องเดินทางแบบเยอะมากๆอาจจะแบบว่าเดินทางมา offshore ที่แท่นขุดเจาะที่แตกต่างกันแต่ละที่บริษัทที่แตกต่างกันอย่างเงี้ยครับหรือไป onshore ผมก็ไป onshore ที่ภาคเหนือภาคอีสานเนาะหรือจะไปต่างประเทศอาจจะมีแบบไปไกลเลยก็ได้ออสเตรเลียหรือว่ามาเลเซียอย่างเงี้ยครับก็ถ้าน้องๆที่ไม่ได้เหมาะกับการเดินทางก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนี้
ไม่เหมาะกับใครที่อยาก settle down เอ๊ะได้ยินว่าช่วง training workshop นี้ต้องย้ายไปอยู่สงขลาด้วยใช่ไหมครับ
ถ้า Baker ในไทยอะครับทุกแผนกก็อยู่ที่สงขลาแต่ถ้าของ Artificial Lift จะอยู่ชลบุรีครับผมก็ต้องย้ายไปเหมือนช่วงปีถึง2ปีแรกอะครับก็ต้องย้ายมาอยู่ที่นี่
แต่หลังจาก train เสร็จแล้วแบบไปเป็น FE3 เนี่ยเราจะไม่ได้ลงเวิร์กช็อปแล้วเนาะ
ถ้าเป็น FE3 แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่เวิร์กช็อปแล้วครับมันจะไปเน้นในเชิงของทาง management มากกว่าทางฝั่งแบบว่าออฟฟิศเอกสารอะไรเงี้ยพวกออเดอร์ของเกี่ยวกับการดูแล field hand มากกว่าครับ
Career progression สำหรับ Lead Field Engineer เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงครับสำหรับใครที่แบบอยากอยู่ offshore ไปต่อชีวิตเลยแล้วก็สำหรับใครที่อยากย้ายไปทำออฟฟิศในอนาคตครับ
โปรแกรมของ Baker ค่อนข้างที่จะเปิดตรงนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเป็นเข้ามา Field Engineer เนี่ย ก็จะมี level career เนาะ level เหมือนที่ผมบอกไป เข้ามาจะเป็น level 1 ก่อน เรียกว่า FE 1 1 ไป 2 เนี่ยเขาก็จะมี career path ชัดเจนว่าคุณจะไป 2 ได้อะคุณต้องทำอะไรบ้าง 2 ไป 3 คุณต้องทำอะไรบ้างเงี้ยครับ สุดท้ายแล้วมันจะไปจบที่ general ก็คือ field engineer general ก็คือหลังจากนี้ครับ ถ้าคุณอยากไปทำอะไร คุณก็สามารถทำได้ คุณอยากไปเป็นทำงานออฟฟิศก็ได้ คอยออเดอร์ของสั่งของ หรือเกี่ยวกับจัดแจงคนลงทะเลต่างๆเนี่ยครับ หรือคุณอยากไปฝ่าย technical ก็ได้ครับ ไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับเป็น application engineer หรือว่า technical support engineer อย่างเงี้ยครับ ก็ได้เหมือนกัน หรืออยากไปอยู่ workshop ไปเป็น management ทาง workshop ก็ได้ครับ หรืออยากลง field เลยแบบว่าโอเคโอเค try แล้วตอน FE2 ชอบมากๆ อยากลง field ตลอดชีวิตก็ได้เหมือนกันครับ จริงๆ มันก็ไม่ได้แบบว่า 100%นะ แต่มันมีโอกาสไปได้ ถ้าเราสมมุติว่าอยู่ general เนี่ย เรามองเห็นว่า โอเค เราชอบงานออฟฟิศตอน train ช่วง FE3 FE7 อะเราก็พยายามที่จะไป shadow job กับพี่ที่อยู่ออฟฟิศจริงๆ ไปเป็นเซลล์ก็ได้เหมือนกันเนาะ sales manager หรือว่ามีอะไรอีกอะบางคนก็เห็นแบบว่าไปทางฝั่ง HR ก็มีนะ <laughs> Safety ก็มี แต่มันก็น้อยอะแต่ก็คืออยู่ส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศมากกว่าบางทีเขาก็เอ๊ะตอนเป็น field engineer เขาชอบ safety อย่างเงี้ยพอแบบ safety ตำแหน่งเปิดเขาก็สมัครก็ได้ก็มีอะครับ บางคนก็ไปเป็นส่วนของ training ก็มีค่อนข้างที่จะ
Training แล้วก็ช่วงที่ยังไม่ break out เนี่ยเหนื่อยแล้วก็ยากไหมครับ
โหยากดิยาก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 เพราะว่าผมอะครับจบวิศวกรรมเคมีเนาะทุกอย่างที่มาเรียนใหม่ที่บริษัทอะมันค่อนข้างที่จะ new knowledge มากค่อนข้างที่จะต้องพยายามเยอะในด้านของ technical เพราะว่าเราไม่เคยเจออะไรอย่างนี้ แล้วก็ ด้านเกี่ยวกับ hands on ด้วย เพราะจริงๆ ตอนเราเรียน engineer มาเราก็ไม่ได้มาจับไป wrench เชนทองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันเนี้ยครับน่าจะเป็นอย่างหนึ่งที่ว่าเราต้องพยายามค่อนข้างเยอะครับ เหนื่อยด้วยตอน train ตอนลง rig ลงทำงานบางครั้งก็อาจจะได้พักไม่ตามนั้นบ้าง ก็อาจจะต้องแบบว่าพักเสร็จก็อาจจะไปเวิร์กช็อปเลยอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะต้องอดทนนิดนึงช่วงปีแรก
ปีแรกนี่ได้วันพักทั้งหมดกี่วันใน1ปีครับ
จริงๆ ปีแรกอะผมไม่ค่อยได้ลง rig อะดิ ไปเวิร์กช็อปซะส่วนใหญ่เนาะแต่ลง rig ปุ๊บก็กลับมาส่วนใหญ่ก็จะได้วันพักประมาณเขาให้อยู่ละประมาณ 3-5 วัน แต่ผมอะด้วยความเป็น fishing อะมันจะไม่ได้ลง rig แบบว่า 28 วันเหมือนหลายๆแผนก มันจะลงแค่แบบว่าไปเมื่อเขาต้องการเรา แล้วก็เราก็กลับเมื่องานเราเสร็จ บาง job ก็ไปแค่ 10 วัน 7 วัน 10 วัน 14 วันอย่างเงี้ยกลับมาได้พัก 3-5 วันก็โอเค ส่วนเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยถ้าอยู่บนฝั่งก็ไม่ได้ทำงานอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ offshore นี่ต้องทำ7วันเลยนะ เออไม่รู้เขารู้ยัง จริงๆอะครับเวลามาทำ offshore เนี่ยเราต้องทำจันทร์ถึงอาทิตย์เนาะแล้วก็วันหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ 12 ชั่วโมง จริงๆ ถ้าน้องที่จะมาสมัครในด้าน Field Engineer ก็อยากให้แบบว่าเตรียมตัวตรงนี้เนาะแบบคนที่แบบว่าอดทนก็อาจจะค่อนข้างที่จะถึงนิดนึง <laughs> ใช่ เพราะว่าบางคนก็คือเขา work life balance อย่างเงี้ยถ้าแบบว่าคนที่สนใจเรื่อง work life balance ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์มาก เพราะว่าทำงานทุกวันที่อยู่ offshore แล้วก็กลับไปก็อาจจะได้พักไม่ครบอย่างเงี้ยเนาะหรือทำงานต่างที่เยอะก็อาจจะไม่เหมาะกับน้องที่concern ตรงนี้อย่างเงี้ยครับ
น้องๆที่เป็นผู้หญิงเนี่ยสามารถมาเป็น Field Engineer ได้ไหม แล้วก็ถ้าสามารถมาเป็นได้เนี่ยคิดว่าเหมาะกับผู้หญิงไหมครับ
จริงๆอะตอนนี้เขาก็รับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย <laughs> ตอนนี้อะครับก็คือว่าหลายๆ oil service partner เนาะเขาค่อนข้างที่จะรับผู้หญิงมาเป็น field engineer เยอะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับ criteria ว่ารับผู้หญิงนะ ใช่ เป็นเพราะว่าผู้หญิงเขามีความสามารถตอนสัมภาษณ์เขาก็จะรับคนนี้ว่าไม่ได้แบบว่าโอเค แบบว่า train ว่ารับผู้หญิงก็คือต้องรับผู้หญิงไม่ใช่บังเอิญว่าผู้หญิงเขามีความสามารถเยอะก็รับมา ซึ่งหลังๆอะครับหลังๆผมก็เป็นถ้าในแผนกนะตอนนี้ก็เป็น field engineer ผู้ชายคนเดียว จริงในแผนกอะไม่รวมพี่ยอดพี่อะไรก็คือจริงๆพี่เขาอะเป็น field specialist ตำแหน่งก็จะต่างกัน ใช่ จริงๆของ Baker อะมันมี Field Specialist กับ Field Engineer เนาะ Field Engineer เหมือนที่เคยบอกอะครับ มันเป็นโปรแกรม lead ให้เราเรียนรู้ตั้งแต่ Workshop Offshore แล้วก็งานทางฝั่งเอกสารอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเป็น Field Specialist นี่คือหน้าที่หลักของเขาก็คือลงทะเล Field Engineer ก็จะรับน้อยหน่อย ปีนึงก็แต่ละแผนกก็คนเดียวอย่างเงี้ยครับ ผู้หญิงเป็นได้ครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นได้เก่งด้วย ถ้าผู้หญิงพร้อมที่จะลุยอย่างเงี้ยก็มาได้เลยครับ
มีคำแนะนำให้น้องๆเตรียมตัวยังไงกับการ interview การทดสอบบ้างครับ
ก็หลักๆเลยก็คือว่าน้องๆที่จะ interview กับทางคิดว่าทุกๆบริษัทนะ ถ้าเกี่ยวกับ Oil Service หรือ Oil Company อะครับก็คืออันดับแรกก็คือเรื่องภาษา ก็ภาษาอังกฤษก็เหมือนตอนผม interview อะเช้าถึงเย็นก็คือใช้ภาษาอังกฤษ100%เลย ไม่มีภาษาไทย ก็ถ้าเราพลาดตรงนี้ไปหรือเราไม่คล่องอย่างเงี้ยครับก็เขาจะไม่ค่อยเลือกเนาะเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง communication skill เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารอันดับ2ก็เรื่องเกี่ยวกับ attitude ของเราการเข้า คุยกับคนอื่น เรื่อง leadership ความเป็นผู้นำแนะนำให้เตรียมตรงนี้ไว้อย่างเงี้ยครับ Technical ก็มีบ้างครับ ก็จะเป็นแบบพื้นฐานทางเคมีหรือว่าทางไฟฟ้าหรือเครื่องกล ก็เหมือนที่เราเรียน engineer มาก็น่าจะแบบว่าพอรู้บ้าง ไม่ได้แบบว่ายากถึงขั้นแบบว่าข้อสอบเข้าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ เป็นแบบพื้นฐานนี้มากกว่าครับ แต่หลักสำคัญเขาก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับ skill ในการสื่อสาร skill ในการทำงานเข้ากับคนอื่น
สำหรับใครที่อยากเป็น Field Engineer แต่ยังไม่แน่ใจว่าวุฒิมหาลัยที่เพื่อนๆเรียนมากันเนี่ยใช้สมัครตำแหน่ง Field Engineer ได้หรือไม่ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะบอกอย่างชัดเจนเลยว่าวุฒิการศึกษาอะไรสามารถใช้สมัคร Field Engineer ได้ ส่วนสำหรับใครที่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับสายงานน้ำมัน Offshore Oil Field กด playlist ตรงนี้ได้เลยครับ